ยอหัตถา กราบบูชา ผู้มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยสวัสดีนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทางหวยหุ้นไต้หวันกับเกาหลีประจำวันที่ สิบ เดือน สี่ หกสาม นะคะ วันนี้นะคะหุ้นไต้หวันเราเด่น สี่ เด่น ห้า เด่น หก นะคะ เจาะ สี่ ห้า สี่ หก แล้วก็ หก ห้า ให้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมตามดูตัวกันแล้วก็ตัว สาม ตัวตรงด้วยนะคะ ต่อไปหุ้นเกาหลีนะคะ หุ้นเกาหลีของเรานะคะ วันนี้เด่น เจ็ด เด่น แปด เด่น เก้า นะคะ เจาะ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า ให้นะคะ ยังไงก็ลองติดตามลองใช้สถิติในการคำนวณดูนะคะ ไงวันนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะคะ คลิปวันนี้เดี๋ยวนาคาพารวยจะลง หุ้นฮานอยพิเศษให้อีกนะคะ ยังไงก็ โปรดติดตาติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้นาคาพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ